สวัสดีครับ นี่ก็มาป้อนนะครับผมผลไม้ของคุณพ่อวิรุจน์นะครับ ผมไทยแซมนะครับ ผมที่ ช่วยอุดหนุนนะครับ ผมเติมคะแนนนะครับ ผมให้กับสองยายหลานนะครับ ผมให้ได้สร้างบ้านนะครับยังไงก็ขอบคุณคุณพ่อวิรุจน์ไทยแซมมากๆเลยนะครับ ผมที่เติมคะแนนนะครับผม สะสมคะแนนสร้างบ้านให้สองยายหลานของเรานะครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะ ที่เมตตาค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
จำนวน 20 ตะกร้านะครับ 1,000 คะแนนนะครับ ผมพ่อควานก็จะป้อนให้เชือกละ 10 ตะกร้านะครับอย่างนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อ
ขอบคุณค่ะ
วิรุจน์ไทยแซมมากๆเลยนะครับ ผม2 ตะกร้าแรกนะครับ
สอง
ผม2ตะกร้าที่4นะครับ ผม
สี่
2ตะกร้าที่6นะครับ
หก
แล้วก็2ตะกร้าที่8นะครับผม
แปด
แล้วก็2ตะกร้าที่10นะครับ เชือกละ10ตะกร้านะผมแล้วก็2ตะกร้าแรกนะครับผม2ตะกร้าที่4นะครับ2ตะกร้าที่6นะครับผม2ตะกร้าที่8นะครับผม แล้วก็2ตะกร้าที่10นะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณพ่อวิรุจน์ไทยแซมมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาเมตตานะผมอุดหนุนทำบุญให้สองยายหลานของเรานะครับผมให้ได้ทาน
ขอบคุณค่ะ ถอยไปลูกถอย
ผลไม้หามันหวานนะครับ ผมคะแนนที่ได้พ่อควานก็จะเก็บรวบรวมนะครับ ผม ไว้เป็นทุนในการสร้างบ้านให้กับสองยายหลานของเรานะครับอย่างไรก็
จ้ามันม่อนจ้า
ขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะครับ ผมที่เข้ามาเมตตานะครับผมสมทบทุนในการสร้างบ้านนะครับ ผมให้สองยายหลานนะครับ ผม นี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็เป็นคุณยายสาวน้อยนะครับ ผม วัย50 ปีของเรานะครับ ผม ยืนทานฟินเลยนะคะคุณยายนะ กับคุณยายสาวน้อยของเรานะครับ ผม ยืนทานฟินเลย ยายบอกยานทานอร่อยเลยค่ะคุณยายสาวน้อยของเรานะครับผม ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นน้องไดมอนด์นะครับผม นี่ก็เป็นน้องไดมอนด์นะครับ ผมวัย9 ปีนะครับผมสองยายหลานของเรานะครับผม ที่ตอนนี้ก็ใส่ร่มไม้นะครับในการ หลบแดดหลบฝนอยู่ในตอนนี้นะครับอย่างก็ ขอบคุณคุณพ่อวิรุจน์ไทย แซมมากๆนะครับ ผมที่เข้ามาเมตตาหนุนทำบุญให้ สองยายหลานของเรานะครับ ผมให้ได้ทานผลไม้หาหวานๆนะครับ ผม คะแนนที่ได้นะครับ ผมพ่อควานก็จะเก็บรวบรวมนะครับ ผม ไว้เป็นทุนในการสร้างบ้านให้สองยายหลานของเรานะครับอย่างก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยครับ ผม ทานอร่อยเลยนะคะ ลูกสาวไดมอนด์นะครับผมทานเร็วมากๆเลยนะครับผม ทานเร็วกว่าคุณยายเยอะนะครับผมน้องไดมอนด์วัย9 ปีนะครับผม ส่วนคุณยายสาวน้อยก็วัย50 ปีนะผมสองยายหลานของเรานะครับผม ทานอร่อยเลย เคี้ยวเสียงดังเลยนะลูกนะ ลูกสาวไดมอนด์ของเรานะผมสายโยกสายเล่นของเรานะผม แต่เวลาทานก็จะไม่เล่นไม่โยกเหมือนคุณยาย นะครับผมคุณยายในสายนิ่งเลยนะครับผม ไม่โยกไม่อะไรเลยนะครับผม ทานก็ยืนนิ่งทานช้านะครับผม แต่ลูกสาวเนี่ยทั้งทานทั้งเล่นนะครับผมลูกสาวไดมอนด์ของเรานะครับผม ทานด้วยเล่นด้วยโยกด้วยนะครับผม ถ้าทานหมดแค่นั้นเองนะผมเล่นอย่างเดียวเลยนะผมถ้าทานหมด โยกไปโยกมาอย่างเดียวเลยนะผมลูกสาวไดมอนด์ของเรานะครับผมเนี่ยก็ ขอบคุณคุณพ่อ มากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาเติมคะแนนนะผม อุดหนุนทำบุญให้สองยายหลานนะครับผมได้ทานผลไม้หามันหวานนะครับผมคะแนนที่ได้นะครับพ่อขวัญก็จะเก็บรวบรวมนะครับผมไว้เป็นทุนนะครับในการสร้างบ้านให้กับสองยายหลานของเรานะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม อร่อยใหญ่เลยนะคะลูกสาวนะ ลูกสาวไดมอนด์นะครับผม ทานอร่อยเลยครับ นั่นแหละเก็บทานทีละชิ้นเลยสองชิ้นเลยลูกสาวนี่ทานโลภเลยนะครับผมทานตะกร้ามากๆเลยนะครับผม แต่ทานเร็วนะครับผมไม่รู้ว่าเคี้ยวหรือไม่เคี้ยวก็ไม่รู้นะครับผม ทานเร็วกว่าคุณยายเยอะเลยนะผมน้องไดมอนด์ของเรานะครับผม เคี้ยวเสียงดังเลยนะลูกนะลูกสาวไดมอนด์ของเรานะครับผม เคี้ยวเสียงดังเลย อร่อยเลยครับ สาวน้อยสายโยกของเรานะผมได้ทานไม่โยกเลยนะคะลูกนะ ดีใจใหญ่เลยครับผมดูสังเกตหูก็รู้นะผม ดีใจก็หูเขาก็จะตีกระพือเร็วนะครับผม ฟินเลยค่ะอร่อยมากเลยนะคะ ของไดมอนด์ของเรานะผม สาวน้อยสายโยกของเรานะผม ลูกสาววัย9 ขวบของเรานะครับ อร่อยเลย ลูกสาวบอก ทานอร่อยเลยนะลูกนะ หมดยังลูกใกล้จะหมดยังลูก กระมังก็ยังเหลืออยู่แป๊บเดียวใกล้จะหมดแล้ว ลูกสาวไดมอนด์ของเรานะครับผม ทานอร่อยเลยนะคะน้องไดมอนด์นะครับผม นี่ก็มาดูคุณยายนะครับผมคุณยายของเรานะครับผม คุณยายจะทานฟินๆเลยยายบอกยายทานฟิน อร่อยเลยคุณยายเหลือเยอะกว่าลูกสาวอีกนะครับผม เพราะคุณยายจะเก็บทานทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผม คุณยายสาวน้อยของเรานะครับผมยังไงก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่คุณพ่อเข้ามาเมตตา อุดหนุนทำบุญให้สองยายหลานนะครับผมให้ได้ทาน ผลไม้หาหวานๆนะครับผมคะแนนที่ได้นะครับพ่อควานก็จะเก็บสะสมนะครับผมไว้เป็นทุนในการสร้างบ้านให้กับสองยายหลานของเรานะครับ นี่ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมสองยายหลานของเรานะครับผม ทานอร่อยเลยนะคะ คุณยายสาวน้อยของเรานะครับผม ทานฟินอร่อยเลยค่ะ ฟินเลยนะยายนะ ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผมคุณยายของเรานะครับ จะไม่เร็วไม่รีบเหมือนลูกสาวของเรานะครับผมส่วนลูกสาวจะทานเร็วกว่า คุณยายเยอะเลยนะครับผม อร่อยเลยนะคะคุณยายนะเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผม คุณยายเนี่ยเป็นช้างที่นิ่งแล้วก็ทานช้าใจเย็นๆนะครับผม ไม่รีบร้อนเหมือนลูกสาวไดมอนด์นะครับผม ลูกสาวใกล้จะหมดยังเนาะลูกสาวเนี่ยทานเร็วไม่ใช่ใกล้จะหมดแล้วนี้ นะอร่อยเลยเคี้ยวกรอบกรับกรอบกรับเลยเสียงดังเลยนะยายนะ ลูกสาวต่อนะครับผมลูกสาวของเรา หมดยังเนาะลูกสาวของเราเนาะนี่ก็คือบรรยากาศนะครับผม ต้นไม้ เย็นสบายเลย บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ดูลูกสาวไดมอนด์ก่อน สายน้อยสายโยกนะครับผมวัย9 ปีของเรานะครับผม ใกล้จะหมดยังคะลูกสาว อะไรลูก เคี่ยวดูกับมือนะครับผม2 ถึง 3 ชิ้นนะครับผม3 ชิ้นที่4จะเก็บแล้วเก็บชิ้นที่4เลยร่วงหนูทำร่วงหนูเก็บเลย เก็บเอาไหมนะเอามาใช่หรือเปล่า น้องไดมอนด์ของเรานะครับผม อร่อยเลยค่ะ เก็บเอาเลยนะลูกนะนะ อันไหนเมื่อกี้ยัดไป3ทีนี้ยัด2โอ้โห อร่อยใหญ่เลยนะลูกนะ ลูกสาวของเรานะผมสาวน้อยสายโยของเรานะครับผม ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมให้กับสองยายหลานของเราด้วยนะครับผม ทานอร่อยเลยค่ะ นะอะไรลูกเขย่าหลังทำไมล่ะลูกดินโยนไปหลังแล้วก็เขย่าลงอีกนะ ใกล้จะหมดแล้วนะผมเหลือไม่กี่ชิ้นเอง ทานเร็วกว่าคุณยาย เลยนะครับผมคุณยายก็จะทานช้านะครับผม ส่วนลูกสาวก็จะทานเร็วนะผมน้องไดมอนด์ของเรานะครับผม สาววัย9 ปีนะครับผม อะไรลูก ถือไว้กับมือกี่ชิ้นนะลูกทั้งแตงโมทั้งอ้อยเลยนะคะ ใกล้จะหมดแล้วหมดยังคะลูก หมดแล้วค่ะลูกสาวของเรานะครับผมทานหมดแล้ว ลูกสาวไดมอนด์ของเรานะผมสาวน้อยสายโยกของเรานะครับผมก็ขอบคุณคุณพ่อ วิรุธมากๆเลยนะครับผม ที่เข้ามาเมตตานะครับผมอุดหนุนทำบุญให้สองยายหลานของเรานะครับผม ให้ได้ทานกล้วย แล้วก็แตงโมแล้วก็อ้อยหวานๆอร่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม คะแนนที่ได้นะครับผมพ่อควานก็จะเก็บรวบรวมนะครับ ไว้เป็นทุนในการสร้างบ้านให้กับสองยายหลานของเรานะครับอย่างก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม หมดแล้วค่ะลูกสาวพ่อ ดูคุณยายสิทีนี้หนูทานหมดแล้วลูก ดูคุณยายของเราสิ คุณยายของเราเป็นไงเนาะ หมดยังคะคุณยาย คุณยายบอกคุณยายจะทานช้า <laughs> คุณยายทานช้ากว่าลูกสาวเยอะเลยค่ะ ทานใจเย็นๆนะครับผมคุณยายของเรานะครับผมจะไม่รีบไม่ร้อนเหมือนลูกสาวนะครับผม ลูกสาวก็จะทานรีบกว่าคุณยายเยอะเลยนะครับผม หลานสาวทานเร็วกว่าคุณยายเยอะเลยนะครับผม ทานอร่อยเลยค่ะ ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผม คุณยายของเรานะครับ ดูไกลๆเลยนะครับผม ในการเคี้ยวการกินของคุณยายของเรานะครับผม อร่อยเลยนะคะคุณยายนะ ทานอร่อยเลยนะครับผม คุณยายจะทานช้ากว่าลูกสาวเยอะนะครับ กว่าหลานสาวของคุณยาย เยอะเลย <laughs> ยายจะฟินกว่าเยอะเลยนะคะ คุณยายนะ ใกล้จะหมดแล้วคุณยาย คุณยายสาวน้อยของเรานะ ผมเหลือกี่ชิ้นเนาะนี่ ในกะละมังเหลืออยู่สองชิ้นนะครับคุณยายครับ เดี๋ยวคุณพ่อเก็บให้ยาย สองชิ้นเลย ในกะละมังก็หมดแล้วนะครับ ผมต้องเก็บออกก่อน ตัวที่หกคุณยายก็ไปเก็บทานอีกรอบนะครับคุณยายนะ คุณยายสาวน้อยของเรานะครับ ผมเนี่ยก็ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณคุณพ่อวิรุจน์มากๆ เลยนะครับ ผมที่เข้ามาเมตตาอุดหนุนทำบุญให้สองยายหลานของเรานะครับ ผม ในทานผลไม้หาดหวานๆ ในวันนี้นะครับ ผมคะแนนที่ได้นะครับ ผมพ่อควาญก็จะเก็บรวบรวมนะครับ ผมไว้เป็นทุนในการสร้างบ้านให้กับ สองยายหลานของเรานะครับ ยังไงก็ ขอบคุณคุณพ่อมากๆ เลยนะครับ ผม พ่อควาญก็จะขอ อนุญาตนะครับ ผมปิดไลฟ์ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสองยายหลานของเราด้วยนะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณมากๆ เลยครับ ผม สวัสดีครับ